อ่ะโอเคครับ วันนี้วันจันทร์มาดูหุ้นกันนะครับ มีคน request มาหลายตัวเหมือนกัน
นะครับดูซิว่าหุ้นช่วงตรุษจีนจะเป็นยังไงนะครับ
อ่ะ
สีสันจะออกไปตามโทนตรุษจีนไหม <laughs> นะครับ
<laughs>
มาดูก็ดูอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
เซตวันนี้ก็ปิดซึมๆนะช่วงก็ก็ไม่ค่อยขยับอะไรมากมายในวันนี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวก็เล่นกันในกรอบแคบๆวันนี้ก็ปิดบวก ศูนย์จุดเก้าสาม จุดแทบจะไม่บวกอะ volume ก็
โอ้โห
บางๆมาก สองหมื่นห้าพัน ล้านแต่ไปเที่ยวตรุษจีนกันแล้วตอนนี้นะครับแต่แต่จังหวะคือทรงก็ไม่ได้ไม่มีอะไรยังไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะทรงจะทำ low แล้วมีการกลับตัวกลับตัวเสร็จก็มาทดสอบ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อยู่แล้วก็ย่อมาแถวๆ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าแถวโซนเนี้ยแต่ยังไม่หลุดแล้ว volume ก็บางๆจังหวะย่อ volume บางมันไม่ค่อยน่ากลัวอะไรนะยังมีลุ้นถ้าสามารถเบรกได้อีกครั้งก็คือเอาเป็นถ้ายืนขึ้นไปสักประมาณแต่พันสี่ประมาณเดี๋ยวนะ low ก็อยู่ high low อยู่ประมาณพันสี่ร้อยสามจุดเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้นะทำเบรกชุดนี้ไปได้ก็จะกลายเป็นเป็นเทรนของคลื่นย่อยรอบใหม่นะครับจะมาดูว่าจะผ่านเส้นสำคัญที่ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าแต่พันสี่ร้อยสิบสี่สิบห้าจุดประมาณนั้นได้ไหมตามเซ็ตนะครับหวังว่าหวังว่านะ คงไม่ลงมาหลุดไอ้ low โซนประมาณแถวเนี้ยพันสามร้อยห้าสิบเจ็ดจุดจะหลุดนะถ้าหลุดแถวนี้ก็ไม่บันเทิงงานนี้ เชื่อครับ
<laughs> บันเทิงกันมาเยอะแล้ว <laughs>
อ่ะ มาดูหุ้น <laughs> อ่ะมาดูหุ้นตัวที่สนใจตัวไหนบ้างครับ
เอานี่ก่อนเลยครับ irpc ครับ มาคอมเมนต์เหมือนน้อยใจนิดนึง อ่ะ ดูให้แล้วนะครับ
อ้าว irpc มาดูครับอืมนะครับ irpc ต้องบอกว่าชุดนี้นั้นคลื่นขาลงเนี่ยเขามีภาพอยู่ในเทรนใหญ่ขาลงมานานแล้วจากนั้นลงมาสร้างฐานอยู่ตรงกรอบล่างแต่เป็นการสร้างฐานที่ยังไม่มีทั้งเรียกว่ามี divergence เล็กๆโซนนี้ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะแล้วก็เด้งมาหน่อยหลังจาก divergence แต่ก็ไม่ไปไหนยังคงแตะ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไม่กี่ครั้งแล้วก็ลงมานะครับยังไม่ผ่าน อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เพราะฉะนั้นทรงแบบนี้นะครับยังไม่ใช่ยังเป็นโซนเก็บของถ้าเล่นต้องถือยาวซึ่งยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะฝ่าด่านตรงเนี้ยแถวแถว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ใกล้ๆสองบาทไปได้ไหมถ้าฝ่าตรงนี้ไม่ได้ก็อาจจะยังได้ซึมมาอีกนานสำหรับ irpc นะครับแต่ทรงยังยังไม่ได้กลับตัวที่เป็นขาขึ้น Stop Loss ถ้าจะเข้าตอนนี้ Stop Loss ก็ หนึ่งจุดแปดห้า หลุดก็คัดแล้วครับก็เป็น low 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 นี่มึงสร้างเหมือน low ใหม่แต่ว่า low ชุดนี้บังเอิญนะเป็น low ที่แหย่ไส้เฉยๆนะไม่ใช่ราคาปิดก็นะครับแต่ขณะที่แนวต้านเนี่ยนะครับแนวต้านก็ สองจุดศูนย์สอง บาทก็คือแนวต้านตรงโซนแถวแถว อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า พอดีกับ irpc นะครับก็ยังไม่มีสัญญาณว่าจะฟื้นยังครับขอดู time frame week มีอะไรน่าสนใจไหมก็ลงมาเยอะนะลงมาลึกทีเดียว irpc นะแทบไม่เห็นเนี่ยมาจากไหนวะเนี่ยนู่นประมาณสี่บาทแปดสิบตอนนี้เหลือบาทกว่า sell มาเยอะทีเดียว week เริ่มเห็น divergence บ้างแล้วครับ time frame week เริ่มมี divergence ครับตอนสำหรับ irpc ครับแต่ว่า day เนี่ยก็ยังคงตั้งลำต้องรอ day สามารถยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ผ่านสองบาทแล้วยืนเหนือได้นะ สองสาม วันนะจะเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับ irpc ครับ
ครับ
ตัวต่อมาครับ
TACC ครับ ตัวนี้ก็มีคน request มาเหมือนกัน
TACC นะครับ ถ้า TACC นี่ทรงเหมือนจะคล้ายๆกับของ irpc นะแต่ต่างกันนิดหน่อยตรงที่เขาเริ่มพยายามแหย่ยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า นะครับชุดนี้แล้วขึ้นไปยืนเหนือได้ สองสาม วันละแล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบ เริ่มตัด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ขึ้นมาเจาะขึ้นมา อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า แล้วในตอนนี้นะครับลักษณะของคลื่นย่อมของเขาเนี่ยมีการกลับตัวแล้วนะมีการกลับตัวแต่ยังไม่ถึงเป็นเทรนด์ตอนนี้เพราะฉะนั้นจังหวะนี้มีโอกาสเป็นต้นเทรนด์นะไหมถ้าดูจากสัญญาณโซนนี้มี divergence เล็กๆขึ้นมานะครับแต่ไม่ได้รุนแรงอะไร volume มีการเก็บของพอสมควรพอยืนเหนือแปดสิบเก้าได้แบบนี้ก็สวยถ้าจะเข้าตอนนี้นะครับ stop loss ก็ยังอยู่ที่ low นี่แหละครับประมาณ สี่จุดสองสอง ตรงนี้ stop loss นะครับก็ไม่ลึกมากนะส่วนแนวต้านใกล้ๆนะครับแนวต้าน lower high ตรงนี้นะครับประมาณโซนแถวๆสัก สี่จุดหกสอง ตรงนี้ครับแนวต้านใกล้ๆตรงนี้ก่อนซึ่งก็ใกล้ถึงมากแล้วนะแต่ว่าตัวเขาโดยธรรมชาติมันก็นานๆจะเห็น big white สักทีนะไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นบ่อยกับ
อืม
TACC ค่อยเป็นค่อยไปตัวนี้ครับแต่มีโอกาสที่จะมากับกระแสการเปิดมุมเขาเรียกว่าท่องท่องเที่ยวที่มาแรงตอนนี้นะครับเห็นบอกช่วงตรุษจีนนี้เข้ามาเยอะนะคน
ต้องมาลุ้นตอนเชงเม้งอีกทีหนึ่ง
อืมนะครับเชงเม้งมันมาเยอะ
<chuckles>
<laughs> อ่ะตัวต่อมาครับ
VL ครับ
VL นะครับ VL นะครับ VL อ๋อ VL สวยครับทรงสวยทีเดียว VL นะครับนี่มีการตีเส้นไว้ก่อนหน้านี้แล้วไม่รู้ว่าวิเคราะห์ไว้คลิปไหนหรือว่าวิเคราะห์ไว้เรื่องนี้จำไม่ได้ก่อน
สองสาม อาทิตย์ สองอาทิตย์นี่แหละ
เออใช่ไหมเส้นนี้ที่ตีคือตอนนั้นที่เขาเขาขึ้นไปยืนตรงนี้ประมาณนี้โซนนี้ก็คือต้องไม่หลุดตรงนี้ไม่หลุด gap ไม่ปิด gap ซึ่งเขาไม่ยอมปิดนะแล้วก็เป็นลักษณะของต้นเทรนได้เลยชุดนี้ครับเพราะว่านี่ลงทำมันอาจจะให้ดู time frame week ก็ลงมาจากไหนนะ
อือฮึ
ลึกทีเดียวนะครับ week ลงมาลึกทีเดียวคือ time frame week เนี่ยทรงดูเหมือนจะยังไม่จบขาลงแต่เกิด divergence แล้ว divergence ก็มีแนวโน้มว่าจะกลับมา test high แต่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ประมาณนี้ได้ในเร็วๆนี้ได้ด้วยนะสำหรับ VL นะครับนี่เรามาดู time frame day time frame day น่าสนใจคือ time frame day เนี่ยต้องบอกว่าเป็นต้นเทรนขาขึ้นรอบใหม่เรียบร้อยแล้วพร้อม volume ตรงนี้ด้วยนะตัว VL นะครับชุดนี้เขากลับตัวหลังจากออกผ่าน อี เอ็ม เอ ทะลุ อี เอ็ม เอ สองร้อย อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ไปได้นะ วิ่งไต่ อี เอ็ม เอ สิบ ขึ้นไปเลย สวยมากแข็งแรงมากเลย แต่ว่าจังหวะถ้าจะไล่ราคาต้องระวังเนื่องจาก volume เริ่มเริ่มบางนะชุดนี้ volume เริ่มบางลงพอเวลาบางลงตาม Wyckoff Theory ก็จะเริ่มมีจุดที่แจกจ่ายของแล้วของเขานะงั้นเวลาไต่ อี เอ็ม เอ เขาเป็นเทรนอยู่ก็จริงนะแต่คือหุ้นเวลาเป็นเทรนมันมันมันไม่ได้เปลี่ยนง่ายๆแต่ต้องระวังเรื่อง volume ตาม Dow Theory ด้วยเพราะว่าเวลา volume บางๆก็อาจจะเตรียมจบขณะเดียวกันเนี่ยโซนนี้ก็เห็นสัญญาณ divergence ว่าจะเริ่มมีจะพักตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นการไล่จังหวะนี้ก็ยังไม่แนะนำหรือเอ่อบางคนบอกไม่นะสัญญาณมาบางทีมันก็ไปมันได้อีกหลายเรื่องกว่าจะลงออกถ้าจะเข้าแบบนั้นได้ stop loss ไม่ควรหลุดตรงนี้ครับนี่เลยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งหก คือ stop loss เลยเพราะถ้าลงมาตรงนี้มันจะหลุด อี เอ็ม เอ สิบ ลงมาด้วยแล้วก็บวกกับเป็นการหลุดที่จริงตัวนี้ยังไม่เบรกไม่เบรกจะใช้ stop loss Dow Theory ตรงนี้นะควรต้องใช้ตรงนี้แต่ว่าลึกเกินนะถ้าตรงนั้นนะครับขนาดตรงนี้ผมว่าก็ยังไม่ตื้นนะเนี่ยใช่ไหม หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งสามสองเท่าไหร่เนี่ย
เจ็บหนักเหมือนกันนะ
โอ้
ลงมาทีอย่างเงี้ย
เออถ้าลงตรงนี้มันมันลึกไปเพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้จ่อต้านดีด้วยมีโอกาสนะครับจ่อต้านที่จะเขาเรียกว่าคือถ้าไม่พักก็เปิดกระโดดเลยเวลาทรงจ่อต้านแบบนี้นะ
มาอยู่จุดวัดใจพอดี
แต่ว่าชุดนี้ถ้าเป็นผมอืมเป็นเป็นเป็นผมผมรอย่อละชุดนี้นะครับมันรอย่อถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นผมไม่รอ low นี้นะคือประมาณนี้ผมก็ cut ละ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด cut แล้วนะเพราะว่าหุ้นตัวเล็กเวลาที่เขาเปลี่ยนเทรนนะเวลาเขาเปลี่ยนเทรนก็ไปเล่นหุ้นตัวใหญ่นี่ถูกทิ้งที่บางทีออกตัวไม่ค่อยได้นะหาที่ออกตัวยากจริงนะครับส่วนแนวต้านตอนนี้ก็มาจ่อต้านแล้วต้านถัดไปดีกว่านะครับต้านถัดไปก็เห็นใกล้ๆอยู่นี่ lower high ตรงนี้นี่ต้านถัดไปนะครับตัวแถวๆ หนึ่งจุดสามแปด จนถึง หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ตรงนี้นะครับ โซนนี้เป็นโซนต้านที่เรียกว่าในอดีตเคยเป็นจุดพักและทิ้งตัวลงมาสำหรับ VL ครับเพื่อนๆที่ฟังดูบางทีบอกว่าไหนบอกขึ้นมาโซนนี้แล้วมันจ่อต้านแล้วมันเริ่มอ่อนกำลังมันไต่ อี เอ็ม เอ พูดถึงมันคืออะไรอยากรู้คืออะไรพี่นิกต้องทำไงครับ
มาลงเรียนได้ครับ ตอนนี้เรามีเปิดสอนอยู่นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นช่วยทุกคนอยู่นะครับ ราคาเต็มจาก สองหมื่นสี่พัน เนี่ยลดให้เหลือ สี่พันเก้าร้อย เลยถ้ามาจากคลิปนี้นะครับ
อืมนะครับก็เข้ามาลงเรียนกันได้เราก็สอนเนี่ยแท่งเทียนแต่ละแท่งเนี่ยมันบอกอะไรเนี่ยตัวแท่งเนี่ยทิ้งไส้ไว้แบบนี้บอกอะไร อี เอ็ม เอ ที่ไต่แบบนี้คืออะไรนะครับ Dow Theory ที่พูดถึงคืออะไรเนี่ยจะอยู่ในคอร์สนี้มี
อืม
pattern ว่าไอ้ pattern แบบเนี้ยบ่งบอกให้รู้ว่าจะลงหรือจะขึ้นนะครับแนวโน้มจะไปทางไหนครับก็มีเปิดสอนเป็นบันทึกสอนสดออนไลน์กันไว้ซึ่งสอนไว้เต็มวันในวันนั้นนะครับไปสอนในวันที่ตลาดหุ้นเคลื่อนไหวจริงๆด้วยในวันได้เห็นบางอย่างเห็น bid and offer เห็นหลายเรื่องในวันนั้นนะครับจังหวะ buy on dip คืออะไรจังหวะ break out คืออะไรจะมีในนั้นเลยครับ
ใครอยากเรียนนะครับ ผมขึ้นไลน์เอาไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็มาลงเรียนได้นะครับ กดว่าคอร์สหุ้นวันโอวันนะครับ
อืมครับแต่แต่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่เล่นเนี่ยไม่ได้มี basic อะไรไงครับก็ลงทุนในความรู้ก่อนดีกว่าที่ไปลงทุนจ่ายหาบาดแผลกันเองในสนามรบนะครับ
มีเยอะเลยนะครับ มือเก๋าที่มาลงอ่ะ
ครับสด
<laughs> อ่ะ ต้องมาปรับ basic กันใหม่ก็ อ่ะ โอเค มาเรียนกันนะฮะ ราคาตอนนี้ก็คิดกันไม่แพงแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ จาก สองหมื่นสี่พัน
ราคาเยียวยาบาดแผลกันช่วงนี้
ใช่ครับ
<laughs> อ่ะตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมาครับ ตัวนี้มีคน request มาเหมือนกันครับ ก็คือคนเดียวกับ TACC นั่นแหละ LH ครับ
ไอ พี เอส ก็เป็นทรงลักษณะที่ยังไม่ใช่จังหวะที่จะต้องอาจจะเข้ายังไม่ได้เพราะว่าชุดนี้ชุดนี้นะครับทำท่าจะเป็นเทรนแต่ขึ้นไปใกล้ๆ อี เอ็ม เอ สองร้อยเขาไม่ไปพอใกล้ถึงสองร้อยก็ตกใจแล้วทิ้งเลยครับจังหวะนี้ทำทรงมีทิ้ง hammer ไว้แล้วก็ตามด้วยแท่งแดงแบบนี้คือสัญญาณการจบขาขึ้นและบวกกับ เอส ไอ มี overbought ชุดนี้หลังจากนั้นเขาทิ้งลงมาและทิ้งก็หลุด อี เอ็ม เอ ทุกเส้นลงมาเลยนะหลังจากเปลี่ยนจากไตจากไต อี เอ็ม เอ มาเป็นโหน อี เอ็ม เอ ขาลงประมาณแล้วแบบนี้ครับเป็นนั้นโซนโซนนี้ไม่ใช่โซนที่จะยังไม่ใช่จังหวะที่น่าจะเข้าไปเก็บของอะไรช่วงนี้ยังไม่ใช่นะ
ขวัญใจทุกคนเลยเนี่ยตัวเนี้ย
ใครที่เก็บกินปันผลก็อีกเรื่องนะอันนี้พูดเชิงเทคนิคนะครับ
อ่า
<laughs> เชิงเทคนิคสัญญาณก็ยังไม่ส่งสัญญาณว่าจะไปนะชุดนี้นะครับเขาทำ bullish engulfing ขึ้นมาได้หลังจากเนี่ยแท่งปอแดงเล็กๆสะสมตามทฤษฎีที่เรียนเลยนะปอแดงเล็กสุดปั๊บก็ปล่อยทำไมเปิดกระโดดก็ปล่อยมิดไว้แบบนี้นะครับชน อี เอ็ม เอ ห้าสิบพักมาอยู่ใต้ อี เอ็ม เอ สิบ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้าต่อแล้วก็ไต่ยังอยู่ในช่วงที่ยังไม่ก็ยังยังไม่เบรกยังไม่กลับตัวเพราะฉะนั้นชุดนี้ถ้ารอถ้าก็สามารถยืนเหนือประมาณเจ็ดตรงนี้ครับแถว เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า ขึ้นไปได้นะครับแทงที่ยืนเหนือได้และผ่านถ้า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า ได้นะจะเป็นสัญญาณสัญญาณการกลับตัวที่ดีนะครับแต่ว่าใครอยากเข้าตอนนี้แอบเก็บไว้ได้ไหมได้ถ้าเก็บแล้วควร cut ตรงไหน stop loss ก็เล่นกันแบบนี้ครับคือจริงๆ stop loss ชุดนี้นะครับชุดนี้ควรอยู่ตรงนี้ครับอยู่แถว เจ็ดจุดสี่ stop loss ซึ่งก็ไม่ได้ลึกนะก็ อาร์ อาร์ ก็คุ้มอยู่บางคนจะใช้วัดวัดกันไปเลยดูซิมันจะลากหลุด low ไว้ประมาณแถว เจ็ดจุดสองนะก็ไม่ได้ลึกมากนะครับคือหลุด low นี้ยังไงก็ต้อง cut แล้วนะอย่าอยู่เลย ถ้าหยุดก็ไปยาวเลยครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านใกล้ๆก่อนเนี่ยตรง low high ตรงนี้ใกล้ๆไปเทปสองร้อยประมาณแต่สัก แปดจุดสอง โซนนี้ตั้งใกล้ๆตรงนี้ครับสำหรับ lh ครับ
susco ครับ
susco ชุดนี้หลังจากผ่านทะลุ อี เอ็ม เอ ที่จริงๆก็เป็นเทรนขาขึ้นมานานนะตั้งแต่โซนประมาณนี้เริ่มเริ่มออกตัวเป็นโซนขาขึ้นมายาวนานทีเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยประมาณออกผ่านอี
อืมสิงหา
เอ็ม เอ สองร้อยตรงนั้นแต่แต่นู่นเดือนสิงหาปีที่แล้วเลยนะครับแล้วก็มีพัก ย่อหลุดลงมาบ้างนะครับแต่แต่แปดเก้าเด้งไปต่อเลยนะครับลงมารอบนี้มีอาการทรงในโซนในส่วนนี้มีทรงว่าหนึ่งเกิด divergence เกิด divergence สองทิ้ง bearish engulfing ด้วยหลุด อี เอ็ม เอ ลงมาถึงห้าสิบเลยแล้วก็หลุดต่อลงมาทำ lower low lower high ลงมาชุดนี้ชุดนี้อ่าเป็นการ price action ที่ที่ดิ้นรนจะกลับตัวนะกลับมายืนเหนือ อี เอ็ม เอ ตัวยี่สิบห้าตัวห้าสิบได้อีกครั้งหนึ่งแต่เขายังยืนเหนือ อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า อี เอ็ม เอ สองร้อยอยู่คือขาขึ้นเนี่ยยังไม่ได้จบนะเพียงแต่ว่าคลื่นย่อยคลื่นย่อยเนี่ยมีการเสียทรงนะครับชุดนี้เพราะชุดนี้ถามว่าถ้าเข้าได้เลยก็ถ้าเข้าก็ stop loss อยู่นี่ครับประมาณ สี่จุดห้า stop loss นะครับ สี่จุดห้า ก็ไม่ถึงกับลึกมากแต่ถ้าเกิดหลุดก็ cut แล้วแล้วถ้าหลุดมันจะกลายเป็น low ใหม่เลยนะเป็น low ใหม่ก็คือสัญญาณคลื่นขาลงเลยจะมีสิทธิ์หลุดตัวของสองร้อยได้เลยเพราะถ้าหลุดตัวนี้คือหลุดแปดสิบเก้าด้วยไม่สวยละนะครับส่วนแนวต้านนะครับนี่โซนนี้โซนนี้ไม่ต้องถึงโซนนี้แค่โซนนี้พอแนวต้านเนี่ยประมาณแต่ห้าจุดสามตรงนี้ครับโซนนี้ก็เป็นโซนที่เขาเรียกว่าปะทะแล้วแล้วไม่ผ่านอยู่หลายครั้งแล้วก็กลายเป็นร่วงเลยกับ susco ครับบางๆเบาๆกันช่วงเทศกาลตรุษจีนบางคนก็ช่วงนี้เอาตังค์ไปเที่ยวบ้างพักบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือโดยทรงของทรงเซ็ตก็ยังไม่ถึงกับเสียทรงอะไรนะเพียงแต่ว่าหุ้นที่มาเล่นกันเยอะในช่วงนี้เป็นมักจะเป็นหุ้นตัวเล็กแต่ต้องระมัดระมัดระวังนะเพราะว่าก็มาไวไปไวอยู่นะตัวเล็ก
ใช่ครับ
สำคัญคือต้องมีความรู้นะถ้าอ่านกราฟเทคนิคได้ก็จะลดการสูญเสียลงไปได้เยอะแล้วเวลาทำกำไรก็ทำได้เยอะนะเรารู้ว่าควรจะ run trend ไปถึงจุดไหนดีเราควรรู้ว่าจังหวะไหนควรเข้าจังหวะไหนควรที่จะเฉยๆนั่งทับมือมั่งก็มีนะเดี๋ยวทุกวันก็ได้
นั่งทับมือนี่ก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
แต่ว่าจะเป็นอย่างเพิ่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อย่าลืมกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งนะครับ และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็กด Super Thanks เข้ามาได้นะครับ หรือกดแชร์ไปเยอะๆนะครับ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ